โอเคค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 5 นะคะ เด็กๆกำหนดกราฟเป็นแบบนี้เส้นกราฟมีลักษณะเป็นแบบนี้ 5.1 ค่ะ ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 2 ด้านลบ ดูตัวเลขดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเริ่มตีกัน เห็นโจทย์ 5.4 5.5 5.6 ไหม เริ่มมีลบ2ด้านบวกด้านลบ โอ้5.1 ก่อน ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 2 ทางด้านลบค่ะ 2 อยู่ไหนลูก 2 อยู่นี่นะ เข้าใกล้ จากทางด้านลบใช่ไหมคะ ก็คือมาจากทางซ้ายมือถูกไหม เข้าใกล้ 2 จนมาถึง 2 ตรงนี้นะมาจากทางซ้ายมือดูเส้นกราฟค่ะไล่มาเรื่อยๆเลย ตึ๊ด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 เป็นเส้นตรงยังไม่ใกล้2ไล่ไปเรื่อยๆ ตึ๊ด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  ใกล้ 2 ยัง ถามว่า x ใกล้เป็น 2 ค่า y เข้าใกล้อะไรเอ่ย ค่า y คือเราก็ไปดูที่แกนตั้งเนาะ พอ x เกือบจะเป็น2เนี่ย เกือบจะเป็น 2 เพราะฉะนั้นเวลาตอบให้ไปดูที่ค่า y y เกือบเป็นเลข 2 เหมือนกันก็เลยตอบเลยค่ะ 5.1 ตอบ 2 5.2 แล้วถ้า x เข้าใกล้ 2 ทางด้านบวกล่ะ เข้าใกล้ 2 ทางด้านบวกก็คือมาจากทางขวามือถูกไหมคะ จากทางขวามือเข้าใกล้ 2 นะ จากทางด้านขวามือก็คือจากทางนี้ไป ดูเส้นกราฟของเรากราฟอยู่ไหนเนี่ย จากทางขวามือนี่เนาะ ไล่มา ตืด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  x เกือบเป็น 2 ถูกไหมนี่ไง x เป็น 2 ถามว่าค่า y เป็นอะไร เราก็วิ่งหาค่า y เลยค่ะ ค่า y เกือบเป็นลบ2 เพราะฉะนั้น 5.2 ก็เลยตอบลบ2ข้อแรกๆครูย้ำไปแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าตรงนี้ของเราครูขามันเป็นโปร่งนะคะ เราจะตอบมันได้หรอ ด้วยความที่มันมีคำว่าลิมิตข้างหน้า เราสนใจแค่ค่าเข้าใกล้ค่าที่เกือบจะเป็นเฉยๆนะคะ จะโปร่งจะทึบอันเนี้ยยังไม่สนใจเนาะ เราดูแค่เฮ้ยมันเกือบละ มันเกือบจะเป็นเลขนั้น ก็คือตีต่างให้เป็นเลขนั้นไปเลยนะคะสำหรับคำว่าลิมิตเนาะ 5.3 สบายเลย ก็คือถ้าถามว่าลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ 2 โดยที่ไม่มีประจุลบประจุบวกแบบเนี้ย ให้เราขึ้นไปดูไอ้ที่เราหาไว้ข้างบน 5.1 5.2 นั่นเองว่ามันเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ย ถ้ามันเท่ากันเราก็ตอบค่านั้นไปเลย แต่นะข้อนี้มันเท่ากันไหมคะลูก 2 กับ 2 เท่า 2 กับลบ 2 เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ 5.3 ว่าลิมิตของมัน หาค่าไม่ได้นะคะ เรียบร้อย ต่อไป 5.4 ค่ะ ลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านลบ ระวังนะ ระวังตัวเลขดีๆนะคะเข้าใกล้ลบ2ทางด้านลบด้วย ลบ2อยู่ไหน ลบ2ของเราอยู่นี่ค่ะ เข้าใกล้ทางด้านลบค่ะ เดี๋ยวขอใช้สี ฟ้าฟ้าละกัน เข้าใกล้ลบ2ทางด้านลบคือมาจากทางนี้ถูกไหมทางด้านลบเนาะ พอมาถึงลบ2ตรงนี้ปุ๊บให้หยุดดูค่า y นะคะเริ่มไล่เส้นกราฟมาค่ะตึ๊บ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 กราฟเราอยู่นี่เนาะฟึบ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  x เกือบ <laughs> เป็นลบ2ค่า y ไปเลยคะลูกวิ่งดูที่แกน y เลยตรงนี้ซึ่ง y ของเราเป็น0ค่ะได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น0ต่อไป 5.5 ลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบ2ทางด้านบวกค่ะ วิ่งจากทางนี้ไปเนาะ ทางด้านบวกนะคะแต่เราต้องไปดูที่เส้นกราฟจากทางด้านบวก x เข้าใกล้ลบ2จากทางด้านบวกวิ่งมาตึ๊ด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  x เกือบเป็นลบ2ค่า y ก็พุ่งไปที่แกนตั้งเหมือนเดิมเท่าเดิมไหมคะ คือเลข0ใช่ไหมได้แล้ว 5.5 ของเราคือ0เพราะฉะนั้น 5.6 สบายเลยค่ะไปดู 5.4 กับ 5.5 ว่ามันเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันก็ตอบเลขนั้นถ้าไม่เท่ากันก็ตอบหาค่าไม่ได้ซึ่งปรากฏว่ามันเท่ากันนั่นเองเราก็เลยตอบ 5.6 ว่าตอบ0นั่นเองลิมิต f(x) x เข้าใกล้ลบ2ตอบ0ค่ะโอเค เข้าใจไหมคะเด็กๆครูว่าไม่น่ายากเนาะแต่ถ้าใครยังแบบงงๆอยู่ลองมาไล่ ลองค่อยๆทำความเข้าใจดูอีกครั้งหนึ่งครูเชื่อว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันข้อต่อไป